สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน พบกับคุณครูขนมจีนนะคะ สอนในรายวิชาภาษาไทย วันนี้นะคะ ครูก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ การอ่านนะคะ เป็นการอ่านออกเสียงนะคะ ร้อยแก้วนะคะ การอ่านออกเสียงร้อยแก้วนะคะ หมายถึงการอ่านถ้อยคำที่มีผู้เรียบเรียงนะคะ หรือว่าผู้ประพันธ์ไว้ โดยการเปล่งเสียงแล้วก็วางจังหวะเสียงนะคะ ให้เป็นไปตามความนิยมและก็ความเหมาะสมกับเรื่องที่อ่าน เพื่อจะได้ถ่ายทอดอารมณ์ไปสู่ผู้ฟังนะคะ ซึ่งจะทำให้ผู้ฟังเนี่ยเกิดอารมณ์ร่วมคล้อยตามไปกับเรื่องราวนะคะ หรือรส ประพันธ์ที่อ่านนะคะ ส่วนใหญ่นะคะเด็กๆ ถ้าเป็นการอ่านออกเสียงร้อยแก้วนะคะ ก็จะนิยม อ่าอ่านอย่างเช่น อ่านเรื่องสั้นนะคะ อ่านนวนิยายนะคะ อ่านบทความนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นการเขียนแบบร้อยแก้วนะคะ ข้อปฏิบัติในการอ่านร้อยแก้วนะคะหนึ่งก็คืออ่านคำให้ถูกต้องนะคะ ตามอักขระวิธี เช่นคำประสมคำควบกล้ำนะคะ อักษรนำนะคะ ต่างๆสองนะคะ อ่านออกเสียงพยัญชนะให้ชัดเจน โดยเฉพาะคำที่มี รอเรือและลอลิงนะคะ และคำควบกล้ำนะคะ ต้องฝึกอ่านออกเสียงบ่อยๆนะคะ สาม อ่านคล่องไม่ติดตะกุกตะกักนะคะ หรือหยุดชะงักนะคะ โดยพยายามใช้วิธีการ กวาดสายตาอ่าดู ข้อความล่วงหน้าก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยอ่านออกเสียงตามหลังนั่นเอง สี่นะคะ เว้นจังหวะวรรคตอนให้ถูกต้องรู้จักเน้นคำเพื่อไม่ให้เข้าใจความหมายผิดไปนะคะ ต่อมาห้า อ่านออกเสียงแบบพูดนะคะ บางครั้งอาจจะต้องใช้น้ำเสียงแล้วก็แสดงอารมณ์ตามไปด้วยนะคะ หกนะคะ เน้นท่าทางในการอ่าน อ่านออกเสียงให้ถูกต้อง เช่นนะคะ เช่น การจับหนังสือ ระยะการวางหนังสือห่างจากสายตานะคะ ท่ายืน การมองนะคะ การสบสายตาผู้ฟังนะคะ เวลาเราอ่านต่อหน้าบุคคลหลายๆคนนะคะ เราก็ควรที่จะแบบว่ามองไปที่ผู้ฟังด้วยนะคะ เจ็ด เข้าใจความหมายของข้อความที่อ่านนะคะ โดยจับใจความสำคัญ สรุปความอธิบายรายละเอียดต่างๆนะคะ หรือแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข้อความที่อ่านด้วยนะคะ ข้อแนะนำในการอ่านนะเด็กๆมาดูกัน การอ่านนะคะ การอ่านชื่อเฉพาะหรือถ้อยคำที่แบบแปลกหู ต้องอ่านช้าๆ พยายามพูดช้าๆ แล้วก็ให้มันชัดถ้อยชัดคำนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านออกเสียงให้ออกเสียง ยากไว้ก่อน อย่างเช่นคำควบกล้ำนะคะ เราต้องฝึกออกเสียงบ่อยๆ แล้วก็ทำเครื่องหมายเพื่อช่วยในการอ่านอย่างเช่น ขีดเว้นวรรคไว้นะคะ ว่าตรงไหนที่ควรเว้นนะคะ ต่อมาถ้าต้นฉบับนะคะที่อ่านเป็นลายมือเขียนของผู้อ่านเอง ต้องเขียนตัวโตชัดเจนแล้วก็เป็นระเบียบเพื่อให้ง่ายต่อการอ่านนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆ ครูก็มีใบงานมาให้เราได้ฝึกอ่านกันนะคะ ซึ่ง เป็นเนื้อเรื่องนะคะ เป็นเหมือนบทความเรื่องสั้นเรื่องหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ ครูก็จะให้เด็กๆนะคะ ลองอ่านแต่ลองอ่านออกเสียงนะ อ่านออกเสียงนะคะ แล้วก็ลองตอบคำถามซิว่าเราเนี่ยสามารถจับใจความสำคัญได้บ้างไหมนะคะ อย่างเช่นนะคะ ข้อที่หนึ่งฉันและเพื่อนบินไปที่ไหนอ่าต้องไปดูว่าฉันเนี่ยหมายถึงอะไรนะคะ เด็กๆต้องอ่านเนื้อเรื่องให้จบแล้วก็ลองมาตอบคำถามสั้นๆดูนะคะ แต่ครูขอให้เน้นการอ่านออกเสียงนะคะ อ่านออกเสียง อันนี้จะเป็นการอ่านออกเสียงแบบร้อยแก้วนะคะ ร้อยแก้วจะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นการอ่านออกเสียงแบบร้อยกรองก็จะเป็นบทกลอนนะคะ แบบนี้จะเรียกว่าร้อยแก้ว วันนี้นะคะ ครูก็ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการอ่านร้อยแก้วนะคะ เด็กๆสามารถนำไปทบทวนนะคะนำไปทบทวนสามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ แล้วก็หากมีข้อสงสัยสามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็เด็กๆพยายามหาหนังสือนอกเวลามาอ่านนะคะ มาอ่านออกเสียง ฝึกอ่าน คำควบกล้ำนะคะ อักษรนำบ่อยๆนะคะ จะทำให้พวกเรานะคะ อ่านได้คล่องมากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะเด็กๆ อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะคะ เวลาออกไปข้างนอกก็อย่าลืมใส่แมสนะคะ สวัสดีค่ะ